ผมก็มีคำตอบอะไรทั้งสิ้นแหละแต่ผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรทั้งสิ้นเลย นะผมบอกไปตั้งนานแล้วนะเพราะนั้นก็ ผมต้องอย่าผมไปอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งอะไรทั้งสิ้น เท่านั้นเอง นะไม่เป็นไปไม่ได้
ตรงนี้ ในส่วนของพรรคร่วมมีการพูดคุยกันไหมคะว่าจะเสนอชื่อ
ไม่มีไม่ได้คุย
การโหวต
สวัสดีค่ะท่านนายกคะวันนี้วันศุกร์แล้วสักหน่อยค่ะการเมือง
Friday Friday
วันนี้วันศุกร์แล้วค่ะ
ก็ได้เป็นการ ทำ แต่งานในการมอบรางวัลนะใบประกาศเกียรติคุณของผู้ทำความดี นะในโครงการที่เรียกว่าค่าแห่งแผ่นดินนะครับโดยสำนักงานปลัดสำนักรัฐมนตรีเป็นผู้ ดำเนินการนะครับร่วมกับบรรดาหลายภาคส่วนด้วยกันทั้งในส่วนของ รัฐในส่วนของประชาชนในส่วนของผู้ประกอบการในส่วนของนักธุรกิจต่างก็ช่วยกันทำมาแหละ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่แล้วแผ่นดินผืนนี้เป็นแผ่นดินที่เป็นของคนไทยทุกคน ถึงเวลาเราต้องตอบแทนบุญแผ่นดินก็คือทำให้คนบนแผ่นดินนั้นมีความ เจริญเติบโตมีความพอเพียงมีอาชีพมีรายได้ที่เหมาะสมเราทำหลายโครงการด้วยกันนะและโครงการนี้เป็นโครงการที่ไม่ได้ใช้งบประมาณต่างๆเป็นเรื่องของ ช่วยกันทำ นะที่เรียกว่า หลักการที่ผมเคยบอกอยู่เสมอคือเราต้องมีการเผื่อแผ่และแบ่งปันใช่ไหม ในเรื่องของการทำความดีให้คนอื่นนั่นแหละสิ่งที่สำคัญจะเป็นตอบมากลับมาเป็น เรียกว่าเป็นกุศลให้ตัวเองและครอบครัวมีความสุขความเจริญไม่ไปอยู่ในท่ามกลางความขัดแย้ง นะแล้วก็ไม่ไปทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นไม่ว่าจะพูดไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนั่นเป็นเรื่องที่มันควรจะทำโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ด้วยนะจ๊ะ เรื่องการเมืองมีอย่างเดียววันนี้ก็ รับทราบอยู่แล้วตั้งแต่เมื่อ เช้านี้ก็ได้มีการรับสนองพระบรมราชโองการในการแต่งตั้งประธานสภารองประธานสภาทั้งสองท่านก็ในฐานะรัฐบาลก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างทุกประการเป็นไปความเรียบร้อยจนถึงวันนี้แล้ว ต่อไปก็คงเป็นเรื่องของสภาเป็นเรื่องของสสจะต้องดำเนินการกันต่อไปนะก็สุดแล้วแต่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องของมติต่างๆนะ ผมก็มีคำตอบอะไรทั้งสิ้นแหละแต่ผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรทั้งสิ้นเลย นะผมบอกไปตั้งนานแล้วนะเพราะนั้นก็ ผมต้องอย่าผมไปอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งอะไรทั้งสิ้น เท่านั้นเอง นะไม่เป็นไปไม่ได้
ตรงนี้ ในส่วนของพรรคร่วมมีการพูดคุยกันไหมคะว่าจะเสนอชื่อ
ไม่มีไม่ได้คุย
การโหวตนายกหลาย
ใครไหมอะไร
ๆครั้งมันจะทำให้รัฐบาลใหม่ช้าไหมคะท่านนายก
ยังไง
เสนอชื่อคนในพรรคหรือว่าเสนอชื่อพลเอกประวิตรหรือใครในพรรคร่วมไหมคะ
ไม่มี บอกพูดไปแล้วว่าจะ
ในพรรคร่วมนะคะเสนอคนในพรรคร่วมไหมคะ
บอกเหมือนกับประมาณว่าพูดไปแล้วว่าจะไม่พูด
พูดไปแล้วพูดไปแล้ว